แพะแพะเอ่ยเสียงร้องแบะแบะฉันตบมือแปะแปะเรียกแพะก็มา แพะแพะเอ่ยเจ้าแพะภูเขาแพะทำหน้าเศร้าเศร้ามีเคราใต้คาง
สวัสดีนะครับวัยรุ่น ผมนายกิตภาคกันอิน เลขที่ 44 ห้อง 5/3 วันนี้จะมาสอนทำประดิษฐ์ DIY พลาสติก วันนี้ผมก็จะมาประดิษฐ์ กระถางต้นไม้ ประหยัดน้ำ ประหยัดเวลา ประหยัดชีวิต ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการตัดขวดครับ ตัดตรงนี้ ใช้คัตเตอร์ครับ กรีดไปเลย นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาเจาะฝานี่ครับ เด็กๆน้องๆหนูๆต้องมีผู้ปกครองนะครับ อันตราย เจาะอย่ารูใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะสอดใส่ผ้าเข้าไป โอ้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม แล้วนี่คือผ้า เศษผ้าที่เราสรรหามา เราก็จะยัดมันเข้าไปนะครับ แรกม้วนม้วนม้วนให้มันเล็กๆ แล้วก็ยัดมันเข้าไปเลย จากนั้นนะครับ เราก็เอามาใส่ คืนครับ ใส่คืนที่เดิม นี่ครับผม ยัดมันเข้าไปปิดฝา เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำนะครับ เอาน้ำ ใส่น้ำเข้าไปครับ ใส่น้ำเข้าไป ประมาณนี้ อร่อย ใส่เข้าไปครับ นี่ครับผม แล้วก็ใส่ดินนะครับ ด้วยนะครับผม จับผ้าไว้ด้วย เพื่อเวลาที่ผ้าดูดกลืน ความชื้นขึ้นมามันก็จะ ขึ้นมาเลี้ยงครับ พอได้พอประมาณ ก็ปล่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต้นไม้กระถางต้นไม้ของผม มีผ้ากันชื้น อันนี้นะครับก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกต้นไม้ให้ดูนะครับ นี่ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้นไม้ของผม กระถางต้นไม้ของผมครับ อันนี้น่าจะเป็นต้น โหระพานะครับ เห็นว่าอยู่หน้าบ้าน ใช่ครับ ใช่ใช่ ผมว่าใช่ ใช่แน่ ใช่แน่ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันครับ
โอเค here we go หนึ่งสองสามเริ่มก่อน โอเค here we go พร้อมไหม พร้อมครับ หนึ่งสอง
ขึ้นตรง
Yeah ยังมองหาว่าคอยทักเจ้าคงบ่มีโอกาสเว้าในยามเช้าตื่นมาบ่มีเจ้าแล้ว ที่เคยอยู่เขาเคยนอนปลองหมอนที่เจ้าเคยใช้ยังเก็บไว้แทนใจน้องลาอยู่เด้อ